MG4 Electric EV D ครับ คันนี้ปี 2023 หารถไฟฟ้าใช้สักคันดีไหม มาดูในคลิปนี้กันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับโตออโต้คาร์ด้วยครับ มาชมกันเลยนะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้านะเข้ามาตีตลาดในรถมือ 2 กันอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยก็ว่าได้นะและอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนหารถใช้เลยนะครับ ผมวันนี้มันเปรียบเทียบกันได้เลยครับ ทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำมันที่ rate ราคาพอๆกันเท่าๆกันนะครับ หลายคนก็ยังชอบนะครับผมในตัวของสันดาปน้ำมันอยู่แต่หลายคนแหมมันก็อยากจะลองเล่นสักหน่อยนึงไปมือดีบางทีก็กลัวๆกล้าๆนะครับมาเล่นมือ 2 กันก่อนมาสำหรับดูคันนี้ครับ 389,000 บาทนะครับน่าใช้นะครับผมหน้าตาสวยงามเรทผ่อนก็ตีซะคุณผู้ชมอยู่ประมาณ 7,000 บาทนะครับ 6,000 ปลายถึง 7,000 นะหน้าหล่อเป็นไฟพวก Full LED ทั้งหมดแล้ว สวยใหม่ทันสมัยนะครับผมพวกชายร่างอะไรต่างๆ มันทรงมันดูสปอร์ตนะครับทั้งทางด้านหน้าด้านหลังแล้วก็รอบคันนะครับล้อเป็นสีเดิมมาหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดได้ two-tone มาผมว่าจะสวยกว่านี้นะสำหรับในตัวนี้นะครับตัวดีนะ ตัวของเบรกนะครับจานเบรกต่างๆ ก็มีตัวคลีบระบายเรื่องของความร้อนให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็หมดปัญหาในเรื่องของการขับขี่ใครที่เท้าหนักหน่อยนะครับรถไฟฟ้าส่วนมากเวลาคนขับนะโอ้โหออกตัวแต่ละคันบางทีตามกันไม่ทันครับผมเร่งแรงแซงสนุกมากๆ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในครับดีไซน์ภายนอกผมว่าให้ผ่านแล้วเดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงจี๊ดจ๊าดกันไหมไปชมกันครับ นั่งสบายดีนะ ขึ้นมานะครับอยากสตาร์ทล่ะทำไงนะครับ ปิดประตูอะไรให้เรียบร้อยนะครับเหยียบเบรก สตาร์ทเลยนะครับขยับพวงมาลัยเหยียบคันเร่งปุ๊บไปได้เลยครับแล้วถ้าเกิดว่าจะดับเครื่องก็แค่ลงจากรถปิดประตูให้ครบทั้ง4บานแล้วก็กดปิดล็อกแค่นั้นเองนะครับดับแล้วเฮ้ยโอเคนะดูสวยงามพวงมาลัยก็ทรงแปลกดีอะปกติที่เจอก็จะเป็นทรง D-cut นะที่เรียกกันเนี่ยจะเป็นกลมๆแล้วตรงกลางเนี่ยก็จะตัดลงอันนี้มาให้แบบทื่อๆนะครับผมโอเคนะครับสวยมิติดีนะครับด้านล่างนี่คือโล่งนะไม่มีก้านอันนี้ก็เรียกว่าเป็นแนวตรงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ส่วนของหน้าจอกลางเป็นระบบแบบสัมผัสนะให้มาผมมองว่าขนาดตัวนี้เล็กไปนิดนึงนะครับหรืออาจจะเจอ BYD มาก็ได้นะตัว Atto 3อันนั้นให้มาขนาดใหญ่นี้เห็นแล้วนึกถึงพวก Civic นะครับพวก Civic FE ช่องเก็บของนะครับก็มีให้เยอะนะวางแก้ววางของวางบัตรอะไรต่างๆก็มีให้ครบนะครับผมช่องเก็บของด้านล่างก็มีตัวเป็นลิ้นชักให้เปิดง่ายปิดง่ายตัวเบาะก็สภาพสวยเลยครับเบาะหนังนะสลับกับตัวของผ้าอะไรที่แบบเป็นเนื้อสัมผัสของทางด้านล่างของเราในช่วงตรงกลางก็จะทำเป็นแต่ว่าก็ดูแลรักษายากหน่อยนะถ้าเป็นหนังไปเลยผมว่าน่าจะโอเคกว่าหรือไม่ก็ตัวหนังกลับมานะครับด้านท้ายด้านหลังกว้างนะครับนั่งสบายมากๆเมื่อกี้ลองทดลองนั่งแล้วทัศนวิสัยออกมาคือดีเลยนะครับมองเห็นด้านหน้าโล่งกระจกด้านหน้าใหญ่แล้วก็ซ้ายขวานะครับมองเห็นก็คือสบายตานะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่ผมอยากแนะนำนะครับสำหรับคนเริ่มต้นนะหัดเล่นในเรื่องของพวกรถไฟฟ้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะใช้งานส่วนตัวนะครับใช้ไปกลับที่ทำงานที่บ้านหรือแม้กระทั่งออกทริปกลางๆได้นะครับผมหรือจะไประยะไกลผมว่า น่าเล่นนะกับเรทผ่อนเบาๆครับไม่เกินหมื่นอันนี้ในมุมมองของผมนะครับสำหรับในเรื่องของรถไฟฟ้านะสำหรับความประหยัดเคลมโรงงานเนี่ยก็คือ 425 กิโลแต่ใช้จริงผมก็มองว่ามันก็อาจจะไม่ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับแต่คนที่ใช้เลือกรถไฟฟ้าจริงๆอาจจะเป็น 2 แบบนะครับอาจจะชอบในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยแล้วก็อาจจะอยากได้รถไฟฟ้าสักคันหนึ่งแล้วก็จะมีรถสันดาปน้ำมันล้วนสักคันหนึ่งหรือบางคนอาจจะมีตัวไฮบริดกับตัวของรถไฟฟ้าผสมกันก็ได้นะครับเพราะว่ามันบางสิ่งบางอย่างนะรถไฟฟ้ามันก็มีในแบบที่รถตัวของสันดาปไม่มีและในแบบที่รถน้ำมันหรือไฮบริดมีมันก็ไม่มีในแบบที่ไฟฟ้ามีมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของการใช้งานนะครับผมแล้วก็ความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับผม สนใจทักกันมาได้เลยมาทดลองขับได้นะซื้อเป็นรถสำรองประจำบ้านหรืออยากจะเป็นรถหลักสำหรับคุณเดินทางไปทำงานก็ได้ครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ครับติดต่อมาได้เลยที่โตโต้คาร์นะครับรถไฟฟ้าก็มีนะตอนนี้รถสันดาปน้ำมันโอ้โหรวมกันเลยครับอยู่ในอาณาจักรของโตโต้คาร์ครับ